อีกอันหนึ่งก็คือที่ผมคิดก็คือถ้าท่านทำเป็นร่างพระราชบัญญัติเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ชื่อเข้าชื่อเสนอร่างกฎหมายได้หรือไม่เพราะการเข้าชื่อเสนอร่างกฎหมายเนี่ย จะเข้าชื่อเสนอร่างกฎหมายได้เฉพาะที่เกี่ยวกับหมวดสามสิทธิและเสรีภาพหมวดห้าแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ไอ้ร่างที่เรากำลังจะทำเรื่องปรองดองนิรโทษกรรมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวไหม เพื่อตัดปัญหานะฮะ ท่านก็ทำเป็นรัฐธรรมนูญเลย และรัฐธรรมนูญเนี่ยสมมุติ นักการเมืองในสภาเขาไม่สนใจตามที่เรากำลังคิดจะทำเนี่ยนะฮะ มันก็มีช่องทางคือท่านใช้ ห้าหมื่น คนเข้าชื่อโอเคชื่อมันอาจจะเยอะกว่าเดิมนะ ห้าหมื่น แต่ผมว่ามันน่าจะได้ง่ายกว่าตอนที่เราทำหนึ่งร้อยสิบสองนะหนึ่งร้อยสิบสองนี่สุดท้ายก็ได้มาประมาณเกือบ สี่หมื่น นะถ้าไม่รวมบัตรท่าน สี่หมื่น เนี่ยนะถ้าไม่รวมบัตรเสียเนี่ยนะครับใช้ใช้เวลาประมาณเกือบสี่เดือนเนี่ย แล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มันไม่เกี่ยวพันกับประเด็นกฎเกณฑ์เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยผมว่ายิ่งน่าจะยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะห้าหมื่นนี่ไม่น่ายากนะครับก็มีเครือข่ายที่ เรียบร้อยมาแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยอันนี้มันก็จะช่วยได้นะครับ นะฮะท่านจะเห็นว่าที่นิติราษฎร์กำลังทำเนี่ยแยกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่ม ผู้ชุมนุมผู้ที่ได้รับคดีเดือดร้อนเสียหายต่างๆเนี่ยจากความขัดแย้งทางการเมืองชุดที่หนึ่ง กรณีคดีคตสคุณทักษิณคดียึดทรัพย์อีกชุดหนึ่งเราแยกออกจากกันชุดแรกเราเรียกว่านิรโทษกรรมปองดองขจัดความขัดแย้ง อีกชุดหนึ่งเนี่ยชุดคดีคุณทักษิณคตสเนี่ยเราเรียกว่าลบล้างผลพวงรัฐประหาร นะฮะแยกจากกันชุดแรกสามารถทำได้ทันทีในรัฐธรรมนูญห้าสิบ รัฐธรรมนูญห้าสิบที่ท่านกำลังทำเนี่ยท่านใส่เข้าไปในรัฐธรรมนูญห้าสิบได้เลย อีกชุดหนึ่งเรื่องคดีคุณทักษิณเนี่ยไปทำในฉบับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ได้ที่กำลังจะทำต่อไป นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ได้เป็นการเหมาเข่งด้วยกันนะฮะสมมุติเราทำเฉพาะเรื่องนิรโทษกรรมผู้ชุมนุมเนี่ยผมคิดว่าแรงต่อต้านมันจะน้อยลงทันทีเพราะเข้าใจว่าคนที่ต่อต้านเนี่ยที่ออกมาชุมนุมเนี่ยพันธมิตรก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดีเนี่ย ธงของเขาที่ต่อต้านคือกรณีคุณทักษิณถูกไหมฮะ ไออันแรกที่ผมกำลังจะเสนอเนี่ยมันไม่มีเกี่ยวกับคดีคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับคดีคตสนะแล้วก็เป็นคดีที่ปล่อย ผู้ชุมนุมทั้งหมดนะครับเคยมีคนถามผมว่าอ้าวแล้วพวกพันธมิตรได้ประโยชน์จากอันนี้ไหมท่านเวลาเราเขียนกฎหมายเราไม่เคยดูหน้าคนถูกไหมเราเขียนในลักษณะหลักการทั่วๆไปท่านก็ลองวิจารณญาณท่านอ่านดูว่า ตั้งแต่สิบเก้ากันยาสี่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยนะที่เราจะบอกว่านิรโทษกรรมทันทีเนี่ยในคดีติดพรกฉุกเฉินหรือขัดแย้งเกี่ยวกับสิบเก้ากันยาเนี่ยมีคณะกรรมการมาชี้ขาดเนี่ยนะครับมันก็รวมหมดไม่ใช่รวมเฉพาะการชุมนุมพฤษภาห้าสามหรือว่าห้าสองนะมันรวมตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมานะเพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยน่าจะ โดนต่อต้านได้น้อยเพราะไม่เอาคุณทักษิณมาเกี่ยวนะ <coughs> นี่ก็คือลักษณะคร่าวๆนะที่ที่กำลังเสนอเล่าให้ท่านทราบว่า กำหนดการเดิมเนี่ยผมจะประมาณกลางเดือนมิถุนาเนี่ยจะทำตัวร่างนี้ออกมาคล้ายๆเหมือนทำร่างแก้ อาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยแหละแล้วก็เสร็จแล้วก็เป็นของสาธารณะใครจะเอาไปรณรงค์ขับเคลื่อนต่อก็สุดแท้แต่นะครับ คล้ายๆว่าจะเป็นเสนออีกสูตรหนึ่งออกมาจากสูตรไอ้สี่สูตรสูตรพระปกเกล้าสูตรสนธิสูตรเอ่อณัฐวุฒิจตุพรอะไรอยู่ในสภาเนี่ยเต็มไปหมดผมกำลังจะบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่ทำแบบเนี้ยเพื่อลองขายไอเดียนี้ดูว่าโอเคไหมประชาชนสังคมจะพอรับได้ไหมกับไอเดียแบบเนี้ยนะฮะ ก็ประมาณกลางเดือนนี้นะครับถ้าภารกิจในงานหน้าที่ส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับงานประจำเสร็จแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะทำเรื่องนี้ออกมานะครับ ดูสลับซับซ้อนหน่อยไหมฮะถ้าสลับซับซ้อนเนี่ยนะครับ ท่านลองไปดูในเว็บไซต์นะฮะท่านอาจารย์วเจตก็เขียนเอาไว้แล้วนะครับเรื่องนี้แล้วก็ผมได้ไปพูดที่เชียงใหม่ไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับถ้าท่านไหนสงสัยเนี่ยลองซักถามดูก็ได้นะฮะ อันนี้เอาประเด็นเรื่องเรื่องไอ้ปรองดองนิรโทษกรรมก่อนนะครับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวรออีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะอาจารย์
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณอาจารย์ปิยบุตรนะคะ เอาละค่ะพี่น้องประเด็นสำคัญก็คือ นิรโทษกรรมต้องไม่เหมาเข่งอ่าอันนี้เห็นตรงกันไหมใครเห็นด้วย เราไม่เหมาเข่งนะคะ เมื่อวานนี้ก็เห็นพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งเวทีนะคะ ใส่ร้ายประชาชนนะคะว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้กับคนเผาบ้านเผาเมือง คนฆ่าทหารนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องนะคะเราเองก็ไม่นิรโทษกรรมคนฆ่าประชาชนใช่ไหม อ่าเข้าใจผิดหรือเปล่านะคะ ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายนะคะ ชัดเจนว่าประชาชนเรียกร้องอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นที่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ในการ ที่จะเดินหน้านะคะสร้างความปรองดองแบบประชาชนเราเริ่มมีหลักแล้วนะคะ ในเมื่อทางสภาเนี่ยเราเห็นแล้วว่า คงจะต้านแรงของผู้ชุมนุมแค่พันสองพันพันสองพันนะก็ต้านกันไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ไม่ทราบทำไมนะคะ แต่ว่าเรามีความหวังนะคะ เพราะว่าอาจารย์บอกว่านิรโทษกรรมแบบไม่เหมาเข่งนั้นมีนะคะ และที่สำคัญนะคะ ข้อเสนอก็คือเพื่อให้มีความชอบธรรมสูงสุดก็คือเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ก็จะหมด ข้อที่จะเอาไปยื่นตีความอะไรกันให้วุ่นวายไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องแก้ในระดับของการแก้รัฐธรรมนูญนั้น พี่น้องเราต้องการ ห้าหมื่น ชื่อทำได้ไหมพี่น้อง ไหวไหมคะ ห้าหมื่น ชื่อขอเสียงปรบมือ นะ ต้องเป็นหัวขบวนนะคะนะคะต้องเป็นหัวขบวนในการที่จะ เข้าชื่อนะคะถ้า ห้าหมื่น ชื่อตามนั้นนะเราต้องทำให้ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะก็คือ การปรองดองนะคะ การที่จะรื้อคดีเกี่ยวกับคตสที่เป็นผลมาจากการยึดอำนาจของกลุ่มคมช.นะคะ สังคมต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าสิ่งที่คณะนิติราษฎร์เสนอก็คือ ให้ คำประกาศของคณะยึดอำนาจนะของโจรปล้นอำนาจนั้นทำให้เสียเปล่าไปแต่ไม่ได้มีผลต่อ การกระทำต่างๆพฤติกรรมที่เกิดขึ้นฉะนั้นนำมานะคะดำเนินคดีในกระบวนการยุติธรรมแบบปกติได้นะคะเพราะฉะนั้นที่ไปใส่ร้ายนะคะว่าจะให้มีการพ้นผิดโดยสิ้นเชิงนั้นไม่จริงนะคะก็คือต้องการให้นำมาพิจารณาคดีในกลไกกระบวนการยุติธรรมแบบปกตินะคะแทนที่จะใช้ของเผด็จการนะคะ อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้อง ทางอาจารย์ปิยบุตรบอกว่ากลางเดือนนะคะกลางเดือนนี้จะมีปรองดองเวอร์ชันนิติราษฎร์นะสนับสนุนไหมคะ ปรองดองเวอร์ชันนิติราษฎร์นะคะจะเป็นปรองดองที่ เอาประชาชนเป็นตัวตั้งอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มีความหวังนะคะว่าผู้นำทางความคิดของเรานะคะที่จะนำหลักนิติรัฐนิติธรรมกลับสู่สังคมไทยนะคะก็กำลังจะ มีผลงานออกมาในไม่ช้านะเราก็จะเฝ้ารอนะนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของการปรองดองนะคะอาจารย์มีอะไรเสริมเชิญค่ะ
คือคือคำว่าปรองดองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบแต่คำเนี้ย
ไม่ชอบนะคะ
คือไม่ชอบเพราะว่ามันถูกขโมยเอาไปใช้ มันถูกเอาไปใช้จนเสียหมดเลยคำว่าปรองดองคือปรองดองที่แปลกันเนี่ยมันมันมาจากคำว่า reconciliation นะครับ conciliation คือนั่งคุยกัน นะ re คือเอากลับมาใหม่ถูกไหมฮะทีนี้ reconciliation ทั่วโลกเนี่ย หลักการพื้นฐานคือเขาต้องกล้าพูดพูดความจริงก่อน ทุกข้างเนี่ยนะครับกล้าพูดว่าจุดกำเนิดของความขัดแย้งมันคืออะไร ถูกไหมฮะต้องกล้าพูดความจริงแต่ที่กำลังจะทำเรียกว่าปรองดองในเครื่องหมายคำพูดเนี่ยตั้งแต่คอปจนมาถึงสถาบันพระปกเกล้าจนรัฐบาลมาไปรับลูกไปทำอะไรกันจนลากมาถึงวันนี้ มันเป็นปรองดองที่ไม่ใช่ปรองดองแบบที่เขาทำกันเพราะ มาถึงปุ๊บคุณก็บอกแล้วห้ามพูดเรื่องนี้เรื่องรัฐประหาร ยุติกันไปนะ เรื่องคดีหนึ่งร้อยสิบสองก็อย่าไปพูดถึงมันมาก คือ มันมันปฏิเสธไม่ได้ว่าไอ้ความขัดแย้งที่มันเริ่มต้นจนมาหกปีเนี่ยมันเริ่มมาจากรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสี่เก้านะฮะเพราะฉะนั้น มาถึงท่านบอกว่าเนี่ยเราจะมาปรองดองกันแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ข้ามอ่ะคือ ปรองดองในในลักษณะที่ให้ลืมทันทีโดยที่ยังไม่ได้พูดความจริงกันเลย ท่านนึกออกไหมฮะมันโดนเอาคำว่าปรองขโมยคำว่าปรองดองเนี่ยไปใช้เรียบร้อยแล้วโดยที่ปรองดองของเขาคือให้กระโดดการพูดความจริงไปก่อนนะฮะ พูดความขัดแย้งทุกเรื่องข้ามไปก่อนให้ลืมทันทีเลยแล้ววันข้างหน้าเดี๋ยวมันก็เกิดอย่างนี้อีกเพราะไอ้ต้นตอความขัดแย้งมันไม่ถูกแก้ไข นะผมเลยไม่ค่อยชอบคำว่าปรองดองคำนี้ทีนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะใช้คำว่าอะไรนะโดนขโมยเอาไปใช้เรียบร้อยแล้วนะคำว่าปรองดองแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องตลกว่าความขัดแย้งกลับมารอบใหม่ดูเหมือนจะกำลังจะปะทุขึ้นอีกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสงครามปรองดองก็เลยเป็นคำที่พาราดอกซ์ขัดแย้งกันเองปรองดองคุณบอกคุณจะเลิกทะเลาะกันไอ้นี่มันสงครามปรองดองเนี่ยเพราะมันมีปรองดองหลายเวอร์ชั่น ถูกไหมฮะก็เลยมั่วกันไปหมดคราวนี้นะฮะคำนี้เลย กำลังหาทางก็เลยลองเสนอเล่นๆอาจารย์ดูว่าเราลองคิดว่าคำว่าขจัดความขัดแย้งเนี่ยมันจะดีไหมก็ ก็ก็ยังไม่ถูกยังไม่ถูกใจอีกนะฮะเคยมีคนมีคนส่งอีเมลมาหาพวกผมนะเขาเสนอบอกว่าเขาดูจาก เอ่อเรื่องคาทอลิกศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับ แล้วแปลรากศัพท์มาจากภาษาละตินภาษาอังกฤษเนี่ยเขาให้เสนอใช้คำว่าคืนดีผมก็ไม่ชอบอีกคำว่าคืนดี <laughs> เออมัน
หวานแหววมากเลย
นะฮะยังคิด
ใช้ใช้คำว่าสามัคคีไม่ดีเหรอ
นะฮะนะก็เลยก็เลยยังยังยังไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนี่คือเป็นปัญหาของภาษาไทยจริงๆคือบางทีเนี่ยเราหาภาษาไทยที่ใช้ตรงกันไม่ได้หรือบางทีคำอาจจะตรงแล้วเนี่ยแต่มันถูกบางฝ่ายขโมยเอาไปใช้ก่อน นะฮะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่กำลังจะเอามาใช้เนี่ย โอ้อธิบายกับคนยากละ นะฮะ
เพราะว่าที่จริงแล้วคณะกรรมการที่ตาม หลักของที่เราเรียกว่า transitional justice ใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็น Truth Commission นะแต่ของเราเนี่ย Truth and Reconciliation Commission นั่นก็คือคอป แต่ส่วนของ Truth หรือความจริงเนี่ยหายไปไหนฮะยังไม่มีใครได้เห็นเลยใช่ไหมเห็นหรือยังความจริง นะ
ก็ท่านลองถ้าลองดูเนี่ยวันแรกที่กปเขาทำงานเนี่ยเขาก็แถลงถึงว่าคณะกรรมการชุดนี้ตั้งมาไม่ได้จะมาชี้ถูกชี้ผิด ก็คือเท่ากับคุณยังไม่ได้พูดเรื่องเรื่องทรูธเลยแล้วมาถึงคุณก็กระโดดจะกระโดดข้ามไปให้ลืมเนี่ยมันก็ตลกนะ
ค่ะค่ะก็ สำหรับประชาชนเนี่ยถูกผิดรู้ค่ะคนคนฆ่าคนนะถูกหรือผิด นะเห็นเห็นนะคะก็แค่นั้นแหละง่ายๆนะคะการที่เอาปืนออกมายิงประชาชนก็ผิดเห็นเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการความจริงก็คือรายละเอียดนะคะแต่ว่าจริงๆความจริงสำหรับประชาชนชัดเจนมากนะทีนี้อาจารย์พูดถึงประเด็นของการแก้ไข เอ่อเพื่อที่จะสร้างขจัดความขัดแย้งนำไปสู่ความสมานฉันท์ปรองดองเนี่ยนะคะ อันนี้ต้องไปแก้ในระดับรัฐธรรมนูญนะคะแต่ว่าปัญหาเฉพาะหน้าอีกปัญหาหนึ่งนะที่หลายๆคนคงอยากฟังจากอาจารย์ ปิยบุตรนะคะในนามนิติราษฎร์ด้วยนั่นก็คือการที่ ประชาชนได้สนับสนุนเข้าชื่อกันหลายเข้าใจว่า เจ็ดหมื่น หรือเปล่าฮะที่ขอแก้สองเก้าหนึ่งนะเราก็ได้เดินหน้าที่จะแก้รัฐธรรมนูญมันผ่านไปแล้วนะคะกำลัง นอนใจกันเลยว่าเราคงจะได้เห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญในไม่ช้าแต่ปรากฏว่าในโค้งสุดท้ายก็คือวาระที่สามเกือบแล้วนะคะวันที่ห้าก็น่าจะได้เริ่มกระบวนการเลือกตั้งสสรกันในไม่ช้านะคะแต่ว่าก็มาสะดุดหยุดลงด้วยการ ชุมนุมประท้วงของคนไม่กี่พันคนนะโดยในนามของพันธมิตรนะกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะคะแล้ว นะคะสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะหรือว่าคาดเดาได้ก็ไม่รู้นะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะได้มีคำวินิจฉัยนะคะรับคำร้องของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปแล้วบอกว่าให้ชะลอการแก้ไขมาตราสองเก้าหนึ่งในวาระที่สามนะคะ อันนี้อาจารย์มันทำได้ไหมคะแบบนี้การที่อำนาจตุลาการนะเข้ามามีอำนาจยับยั้งการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
นะเอ่อเราให้ท่านทราบนะครับที่ผมบอกผมมีนัดประชุมกับนิติราษฎร์ก็คือจะคุยเรื่องนี้แหละนะฮะแล้วพรุ่งนี้คงเป็นข่าวนะครับอาจจะเป็นเป็นแถลงการ เอ่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญอันเนี้ยนะฮะแล้วก็ท่านลองดูนะครับพรุ่งนี้คงเป็นข่าวครับเดี๋ยวหมดจากเนี่ยผมกำลังจะไปนั่งเขียนกันต่อนะฮะเอ่ออย่างนี้ครับคือ ผมอธิบายทฤษฎีที่ผมสอนนักศึกษาในชั้นเรียนนะครับวันนี้จะมาพูดให้ท่านฟังแบบเข้าใจให้ง่ายที่สุดนะครับจะพยายามลองดูนะ เอ่อเวลาเรามีรัฐธรรมนูญขึ้นมาหนึ่งฉบับนะครับ นะเขาบอกว่าไอ้อำนาจที่ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาได้นะครับเขาเรียกว่าอำนาจก่อตั้งอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญขึ้นมาหนึ่งฉบับ อำนาจเนี่ยเป็นอำนาจที่สูงสุดล้นพ้นท่านไปตีกรอบอะไรมันไม่ได้เลย เพราะมันกำลังก่อตั้งระบบการเมืองขึ้นมานะอำนาจนี้มันก็เริ่มขึ้นมานะฮะของเราก็ทำเป็นรัฐธรรมนูญขึ้นมาหนึ่งฉบับนะเขาเรียกอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ไอ้อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ทำกับมันเป็นรัฐธรรมนูญเสร็จใช่ไหมในรัฐธรรมนูญมันก็จะมีองค์กรตามรัฐธรรมนูญอยู่ในนั้นเต็มไปหมด นะฮะรัฐสภาสภาผู้แทนวุฒิสภาคณะรัฐมนตรีศาล องค์กรอิสระอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ในรัฐธรรมนูญถามว่าไอ้องค์กรเหล่านี้มันใช้อำนาจระดับใดมันก็ใช้อำนาจที่มันรับออกมาจากรัฐธรรมนูญอีกอันหนึ่ง พี่น้องพอแยกออกได้ไหมฮะอำนาจใหญ่ที่สุดคือสถาปนารัฐธรรมนูญหนึ่งฉบับออกมา ก่อตั้งระบบการเมืองเนี่ยขึ้นมา แล้วมันก็จะมีองค์กรการเมืองต่างๆอยู่ในรัฐธรรมนูญนั้นถูกไหมฮะไอ้พวกนี้ใช้อำนาจระดับใดคืออำนาจที่รับมาจากรัฐธรรมนูญอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นองค์กรเหล่านี้ อำนาจเล็กกว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ พอตามทันไหมฮะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจระดับไหนครับ ใช้อำนาจที่รับมาจากรัฐธรรมนูญถูกไหมเพราะรัฐธรรมนูญเป็นคนตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมานะฮะอ่ามันมีสองอำนาจแล้วนะสถาปนารัฐธรรมนูญกับอำนาจที่รับมาจากรัฐธรรมนูญนะครับ